แนวทางแก้ปัญหาเสียงดังจาก Cooling Tower ปัญหาเสียงจาก Cooling Tower หรือหอหล่อเย็นเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเสียงรบกวนที่กระทบกับชุมชนนอกโรงงานเป็นหลักนะครับ ช่วงนี้เนี่ยแปลกมากเลย NTI จะเจอเคสนี้เนี่ยบ่อยมากๆไม่เฉพาะในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมีทั้งสถานที่ราชการหรือว่าโรงแรมก็เจอเคสร้องเรียนเหล่านี้นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะแก้ปัญหาเสียงจาก Cooling Tower เนี่ย เรามาดูกันก่อนนะครับว่าองค์ประกอบของเสียงที่ Cooling Tower รบกวนชุมชนหรือชาวบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเมื่อเราแยกด้วย FFT หรือว่า Octave Band เนี่ยเราจะพบว่าสาเหตุของเสียงรบกวนมีดังนี้นะครับอันที่ 1 เป็นเสียงจากใบพัดตัดลมหรือเราเรียกว่า Blade Pass Frequency หรือว่า BPF นะครับก็คือเสียงปับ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 ที่ใบพัดเขาตัดลมแล้วก็ดึงเอาลมร้อนออกมาทางปากปล่องใช่ไหมครับอันที่2เนี่ยจะเป็นเสียงจากการสั่นสะเทือนของปากปล่องหรือตัว stack ที่อยู่โดยรอบเป็นทรงกระบอกนะครับโดยเฉพาะวัสดุที่เป็น FRP หรือว่า Fiberglass Reinforced Plastic พวกนี้นะครับเขาจะให้ตัวแล้วก็เกิดการสั่นสะเทือนอันนี้ก็มีเสียงอันที่3เสียงจากชุดต้นกำลังนะครับเช่นมอเตอร์ เพลาขับรวมไปถึงอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับอันที่4เสียงสะท้อนหากเราวางไว้ใกล้กับอาคารหรือว่าผนังที่มีวัสดุผิวเรียบมันอันนี้ก็จะเกิดการสะท้อนของเสียงแล้วก็ทำให้เสียงดังขึ้นนะครับอันที่5จะเป็นเสียงจากม่านน้ำที่หล่นลงมากระทบด้านล่างนั่นเองนะครับ โอเคแล้วแนวทางในการแก้ปัญหาเสียงจาก Cooling Tower เนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูกันแต่ละข้อนะครับข้อที่1เราต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าเป็นเสียงรบกวนหรือว่าเหตุรำคาญทางเสียงหรือว่าทั้งสองอย่างอันนี้สำคัญมากนะครับข้อที่2นำข้อมูลความถี่เสียงแล้วก็ระดับความดันเสียงในพื้นที่ของผู้ได้รับผลกระทบย้ำนะครับว่าของพื้นที่ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยมาประเมินว่าต้องแก้ไขถึงระดับไหนนะครับ ระดับที่เอาให้พ้น เสียงรบกวนเนี่ยนะครับคือต่ำกว่า 10 เดซิเบล A ก็จบแล้วใช่หรือไม่ หรือไม่พอนะครับ ต่ำ10แล้วก็ไม่พอเพราะว่ามันอาจจะเป็นเหตุรำคาญทางเสียงได้อีกอันนี้ก็ต้องแก้ให้ต่ำกว่านั้นไปอีกนะครับต่ำ2ต่ำ3หรือเป็น0ไปเลยได้ยิ่งดีถ้าทำได้นะครับ ข้อที่3ถ้าเสียงรบกวนหลักเนี่ยมาจากเสียงใบพัดตัดลมหรือว่า BPF ที่ เราพิสูจน์ได้แล้วเนี่ยนะครับให้พิจารณาในการเปลี่ยนใบพัด คือใบพัดของ Cooling Tower เนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ประเภทก็คือ performance blade ก็คือเน้นเรื่อง efficiency ในการ ดึงความร้อนออกอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้สนใจเรื่องอื่น กับแบบที่ 2 จะเป็น acoustic blade นะครับ ก็คือมันจะเป็นใบที่ค่อนข้างคำนึงถึงเสียงนะครับ เวลาเขาทำงานก็คือเขาจะมี slope มากกว่านะครับ การตัดลมเนี่ยจึงมีเสียงบึบบึบบึบเนี่ยน้อยกว่าแบบ performance blade นะครับ ข้อที่ 4 หากเราไม่สามารถเปลี่ยนใบพัดได้เนี่ยเราอาจจำเป็นต้องใช้ sound attenuator หรือว่า silencer นะครับ ตรงบริเวณ air discharge ด้านบนของ cooling tower อันนี้จำเป็นเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เนี่ยเสียงจะไม่ลงเลยนะครับ ต่อให้เราไปทำ barrier หรืออะไรก็ตามนะครับ ข้อที่ 5 ถ้าเรามีข้อมูลว่าเสียงดังรบกวนมาจากชุดต้นกำลังเนี่ยนะครับ ให้หาสาเหตุก่อนที่เราจะทำ treatment เรื่องเสียงนะครับ อาจจะทำ enclosure อาจจะทำผนังกันเสียงนะครับ แต่ขอให้หาสาเหตุของเสียงดัง จากแหล่งต้นกำลังก่อนนะครับ ข้อที่ 6 ถ้ามาจากม่านน้ำซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเจอน้อยมากนะครับ แต่ก็เจอก็คือเราสามารถใช้วัสดุ GRP หรือว่า Glass Reinforced Plastic เนี่ย ลดเสียงกระแทกของน้ำกับน้ำได้ คือมันจะเป็นชิ้นๆ แล้ววางไว้นะครับในน้ำให้ลอยน้ำอยู่ พอม่านน้ำด้านบนลงมากระทบเนี่ยเขาก็มีเสียงเบาลงนะครับ ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายเนี่ยจำไว้เลยนะครับ ผนังกันเสียง ถ้าจะเอามาใช้แก้ปัญหา Cooling Tower เนี่ยมันจะเหมาะกับ Cooling Tower ที่มีปัญหาเสียงจากความถี่สูงนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของ Cooling Tower เนี่ยจะต้องอยู่สูงกว่าตำแหน่งของผู้รับเสียงนะครับ อันนี้สำคัญเพราะว่าบางที่เนี่ย เขาวางไว้บนพื้นนะครับเขาวางไว้บนพื้นเพื่อ ลดพลังงานโดยไม่ใช้ปั๊มนะครับ แต่ว่าพอมันวางอยู่บนพื้นเนี่ยเสียงที่มันพุ่งขึ้นข้างบนนะครับ มันก็ไปรบกวนนะครับ โดยเฉพาะ แหล่งชุมชนหรือว่าที่อยู่อาศัยที่มีลักษณะอาคารสูง ปัญหาแบบนี้เราจะแก้โดยผนังกันเสียงไม่ค่อยได้ผลนะครับ ฝากไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ
You know who made it.